โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้คุณอยู่ผมช่องตัวโกง Channel กันอีกเช่นเคยนะก็ต้องขออภัยด้วยนะที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะเพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวกำลังจะมีแข่งเข้ามาในเร็วๆนี้แล้วนะครับงานแข่งที่ผมจะไปเนี่ยก็เป็นงานเดอะมอลล์นะครับผมมันเป็นชื่อการแข่งว่าอะไรนี่แหละ <laughs> แต่วันนี้ผมจะมาทำคลิป keera ดีไหมทุกคนอ่ะหรือว่าจะทำคลิปนาคอสดีครับอ่าแต่ฮีโร่ที่เขา draft มาเนี่ยเราเล่นได้หมดเลยนะผมเอา keera ละกันนะครับอ่าเกมนี้เนี่ยผมก็จะเล่น keera ให้ดูนะครับไม่ว่าเกมนี้จะแพ้หรือชนะนะทุกคนผมจะเอาลงคลิปนะครับอ่าแพ้ชนะก็เอาลงหมดอะช่วงนี้รีบนะครับ <laughs> ก็ขออภัยสำหรับใครที่กำลังรอติดตามด้วยนะช่วงนี้นะโอ้โหไม่ค่อยมีเวลาจริงนะครับโอเค rune ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็น rune นี้เลยนะครับพลังเวทแล้วก็ห้อยคิมาสองเม็ดนะทุกคนสองหรือเปล่าน่าจะสองนะ <laughs> อ่าที่เหลือก็เหมือนเดิมปกตินะครับเป็นพลังเวทเจาะเกาะตีเร็วนะก็ประมาณนี้เนาะไอ keera เนี่ยมันไม่ค่อยชอบเจออ้อยนะทุกคนอ้อยเนี่ยมันเป็นตัวทำเกมต้นเกมเนี่ยค่อนข้างได้ไวมากๆเลยนะครับถ้าเราเล่นแบบว่าใช้ skill มั่วเนี่ยเราอาจจะตายได้เลยนะทุกคนโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมในเกมกันเลยไปมาครับทุกคนมาอันนี้เราก็จะเป็นการพูดแบบสดๆเลยนะทุกคนไม่ได้มาพากย้อนหลังนะ เพราะฉะนั้นถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดแบบงงๆเนี่ยทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับนี่คือการเล่นแบบด้นสดนะทุกคน <laughs> โอเคครับเวลาเราเล่น jungle เนี่ยเราก็ต้องเลือกทำจบเลนไหนนะทุกคนแต่เกมนี้เนี่ยทีมคู่กลางทีมนู้นเนี่ยเขาเป็นกาลีกับอลิส เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่ากาลีกับแอนเนตนี่หว่า <laughs> อ่ากาลีเนี่ยมันเป็นฮีโร่คุมเอลไม่ค่อยเก่งนะทุกคนซึ่งผมก็ฟาร์มจบ off นะครับเราจะได้มาบวกมังกรในช่วงต้นเกมนั่นเองนะ roam เลี้ยง carry อย่างนี้ยิ่งสบายเลยครับ แต่ carry อาจจะยืนยากนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะต้นเกมก็แบบว่าเคลียร์ creep เอานะครับก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร จบล่างนะเพื่อนไปเวทป่าอยู่นะครับ เฮ้ยอย่างนี้ผมเข้าได้เนี่ย เหมือนกาลีจะมานะ มาจริงด้วย flicker นะครับเราไม่เข้าดีกว่านะเพราะว่าเขาเห็นตัวเราแล้วเนาะ อ้อยเนี่ยเป็นตัวเข้าไวออกไวนะเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรเนี่ยต้องไวนะทุกคน โดนเข้าปะเนี่ย <laughs> ผมขอเช็คยาก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะโอเค อ้อยเขาจบล่างนะทุกคนเราก็ต้องจับไว้นะครับว่าเขาจบล่างเนาะ รอบนี้ผมฟาร์มค่อนข้างช้านะครับเพราะว่าผมไปดักคีร่าเอ้ยกาลีอยู่ตรงกลางนะ โอเคแต่เราได้รับ wave อยู่นะเพราะฉะนั้นเราจะไม่จนมากได้รองเท้าพอดีหรือมั้ง wave นี้ แต่เหมือนลิเลียจะมาแท็กนะครับเดี๋ยวเรารอ mage นิดนึงนะ โอเค อ้อยน่าจะดักนะครับเดี๋ยวเราเข้าให้เพื่อนก่อนนะ ตายหนึ่งนะครับ เล่นได้นะเพื่อน ต้องดึงมังกรออกมานะครับมันเออโอเคดึงออกมาแล้ว โอเคได้สวยแล้วอย่างงี้ คือเมื่อกี้เนี่ยอ้อยไม่โผล่นะผมเลยไม่กล้าเล่นสุดมากนะทุกคน อ้อยโผล่บนเมื่อกี้นะครับเห็นอยู่ เขาเปิดคลองอยู่นะผมไม่ได้ไป ทันไหมเนี่ย ไม่น่าทัน เรารอรับเว็บกลางแล้วก็ฟาร์มต่อนะครับไม่มีอะไร เคลียร์ บูไอบูอ้อยขึ้นนะเดี๋ยวผมอาจจะลองไปเล่นดูหน่อยนะ เกมนี้เราได้คุมแอลคุมอะไรเนี่ยมันก็โอกาสที่เราจะได้ดักเล่นได้อะไรเนี่ยมันก็สูงนะทุกคน กาลีข้อเสียมันก็อย่างนี้นะครับต้นเกมมันจะแบบว่าเล่นยากนิดนึงนะคือมันต้องเดินแบบว่าอ้อมเอานะครับ ตายแล้วอย่างเงี้ยเรียบร้อย <laughs> เห็นไหมครับกาลีเนี่ยเป็นฮีโร่ที่เก่งนะครับเก่งในช่วง late นะทุกคน โดนหัวละอย่างเงี้ย ตาย ฮึบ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 ตายโอเค เดี๋ยวเราให้เอลสูไปกันกลางนะทุกคน ดักตรงนี้น่าจะเนียนนะ ผมว่ายอนยังไงก็มาเชื่อผมไง เรียบร้อย <laughs> บอกแล้วยอนจะเดินมานะทุกคน โอเคผมแนะนำให้ขึ้นเป็นหน้ากากอันนี้ออกมาก่อนนะทุกคนนะมันจะเร่ง damage ได้ดีนะครับ แต่ว่าได้ดีนิดเดียวนะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะออกอันนั้นก่อนเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับมันต่างกันแค่นิดเดียวนะ ผมไปทำล่างก่อนนะไม่มีใครอยู่ล่างเลยนะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนเรียวมาเขาจะเห็นผมมาเคลียร์ให้นะเขาก็เลยขึ้นไปเติมเลยนะทุกคน โอเคผมเคลียร์ล่างเสร็จแล้วแล้วผมก็เดินเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยว creep ล่างเนี่ยจะมีคนมารับแน่นอนนะ กาลีมันจะเอาเยอะนะเนี่ย โอเค ถ้าไม่มีอะไรเราก็ฟาร์มต่อเลยนะ อ้อยน่าจะฟาร์มสอง buff ไปแล้วนะครับแต่ว่า buff buff แดงเขาใกล้ขึ้นนะ ถ้าเราเล่นจำ timing อย่างเงี้ยมันจะเล่นง่ายนะคนอ้าวสวยครับ งี้เราอาจจะโถมบนได้นะคน โอ้โหโดน stun นานมาก โอเคเขาเสีย flicker นะครับก็ถือว่าเราคุ้มมากๆแล้วนะทุกคนตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาเอากลางต่อเนาะ อ้อยเคลียร์กลางแล้วไม่ทันนะครับ โอเคเฮ้ยเลือด creep เหลืออยู่นะ ไม่ตายนะ โอเค เมื่อกี้ผมว่าจะเข้าไปค้ำให้เพื่อนนะทุกคนแต่ว่าเขาเคลียร์ creep ได้ก่อนนะ ทีมนู้นเขาถือว่าเล่นดีนะครับโฟกัสการเคลียร์ creep นะ นี่ก็เป็น rank เกือบสี่สิบดาวแล้วทุกคนมันก็ต้องแบบว่าเจอคนเล่นดีแล้วนะ ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเจอเล่นดีนะ จริงๆผมว่าคอนสามสิบดาวเนี่ยก็เก่งแล้วนะครับ ใครที่อยู่คอนสามสิบดาวยี่สิบดาวเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจนะคนคือเล่นเก่งแล้วนะ เราไม่ได้ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราต้องรอรับร่างให้เพื่อนนะ โอเค เราอย่าประมาทอ้อยนะครับถึงอ้อยเขาจะเงินตามเราหนึ่งพันเนี่ยเขาอาจจะเอาเราตายได้เลยนะ เราทำร่างไว้เสร็จปุ๊บเราก็เดินเลยนะครับ เหมือนอ้อยเขาจะยังไม่ได้เอาบูนะเดี๋ยวผมลองไปดูกัน นั่นไง โอเคเราก็ถอยเลยนะ ยึบ โอ้ทีมเขาเคลียร์ creep โคตรดีเลยเดี๋ยวเราไป ดัน wave ไว้สักเลนหนึ่งนะครับให้อุ้ยโวกสวยจัดลิเลียช็อตนี้ โอเคเหมือนเขาจะอยู่กลางเยอะเดี๋ยวผมดันบนสูงแล้วก็ไปเติมกลางเพื่อนดีกว่านะช็อตนี้ โอเค อย่างนี้ได้กลางนะครับเพราะยังไงเขาก็ต้องไปรับบนนะ อ่าเห็นไหม แค่เราแบบว่าทำ wave เป็นนะทุกคนมันจะเล่นง่ายนะครับ นี่ก็ปล่อยเพื่อนเอากลางไปนะเดี๋ยวเราไปรับบนให้เพื่อนก่อนนะครับ โอเค แต่เขาเกิดหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นต้องระวังดีๆนะครับ เราอาจจะได้ป้อมล่างฟรีอีกป้อมนะ โอเค อันนี้เดี๋ยวเราไปเอาของนะทุกคน สวย นี่คือเราเดินเกมดีมากนะเกมนี้เพื่อนก็เล่นดีนะครับ ทีมนู้นเนี่ยเขาก็เล่นดีนะทุกคนแต่เขา draft ฮีโร่มาแบบว่าเล่นยากนิดนึงนะครับ แอนนี่เนี่ยมันการยอนไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วนะ แต่ว่า late game เนี่ยยอนอาจจะยิงเราตายชุดเดียวเลยก็ได้นะเพราะฉะนั้นเวลาเข้าเนี่ยต้องเข้า แบบว่าเข้าแบบว่าอย่าไปกลัวนะทุกคนเราต้องช่วยกันเข้านะครับถ้าแบบว่าต่างคนต่างกลัวเนี่ยยอนจะฟรีนะ คือเข้ายอนเนี่ยยังไงมันก็ต้องตายสักคนสองคนอยู่แล้วนะแต่เราก็ต้องยอมนะทุกคนถ้าเราไม่ยอมเนี่ยเราก็จะแพ้นะ อ่าแต่เพื่อนจะจบแล้ว <laughs> ผมมัวแต่ทำ wave ใจเย็นเพื่อน ทำ wave ก่อนนะ โอเค สวย เล่นก่อนได้ไหม <laughs> ยังไม่ได้เล่นเลย โอเคเกมนี้แบบ <laughs> เพื่อนเล่นดีนะผมเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเกมนี้แค่ทำ wave นะครับทุกคนทำ wave เลนเรียวมะนะครับเรียวมะก็ไป gank นะแล้วก็เอา object ให้เพื่อนแค่นี้เองนะครับเกมนี้นะหน้าที่ของผมเวลาทีมเล่นดีเนี่ยป่าก็จะเล่นง่ายนะทุกคนนะนี่คือคติประจำใจนะครับถ้าถ้าทีมเล่นไม่ดีเนี่ยทีมแบบปล่อยป่าระเบิดอย่างเช่นแอนเนตช่วงต้นเกมเนี่ยไม่ยอมไปเพื่อไม่ยอมไปช่วยกาลีเนี่ยเคลียร์ wave แรกนะทุกคนทีมทีมผมเนี่ยเลยเล่นง่ายนะป่าเลยโดนเข้าเห็นไหมเดี๋ยวผมจะรีภาพให้ดูเลยนะครับในช่วงต้นเกมเนี่ยแอนเนตเนี่ยเลือกที่จะไปช่วยยอน เคลียร์ wave นะครับแต่ปล่อยอ้อยเนี่ยโดนเข้าป่านะทุกคน อ้อยเนี่ยเป็นฮีโร่ต้นเกมก็จริงนะครับแต่ว่าตัวมันเนี่ยเก่งเลเวลสองนะทุกคนคือมันจะต้องมี skill ใช้ด้วยนะอัพเลเวลสองมาปุ๊บคือโหนเนี่ยมันยังไม่ cooldown แบบว่าสอง stack เลยนะคือมันมี stack เดียวนะทุกคนและฮีโร่อย่างวันเดอร์แล้วก็พวกเรียวมะเอ่อลิเลียเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล่นต้นเกมได้อยู่แล้วนะครับคือมันแบบว่าเข้าป่าปุ๊บอ้อยก็สู้ไม่ได้อยู่ดีช็อตนี้ก็ถือว่าเราแบบว่าโชคดีไปนะครับโอเคครับทุกคนก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็ให้ข้อคิดแนวทางในการเล่นเนี่ยไว้ค่อนข้างเยอะนะครับช่วงต้นเกมของอ้อยเนี่ยจะเป็นการ <laughs> ช่วงต้นเกมของ keera เนี่ยจะเป็นการเดินเกมตามตำราเหมือนทุกที่นะที่ผมพูดไปทุกคลิปทุกคลิปนะครับผมนะนั่นก็คือฟาร์มเลนไหนจบเลนไหนเอามังกรมังกรนะครับพอหลังจากมังกรหรือว่าของตัวแรกนะทุกคนหลังจากนั้นแหละจะเป็นการเล่นแบบด้นสดนะทุกคนโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผม มากๆเลยนะครับแล้วมาเจอกันคลิปหน้านะทุกคน สวัสดีครับ